สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 59 ครับ EP นี้ครับมีคนถามผมมาว่า มีวันหนึ่งนะครับก็คือวันที่ 10 มีนา 2566 เนี่ยนะครับมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งครับเขาไปเปิดในกราฟใน Trading View นะครับกับใน eFin เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเขาก็งงว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกันนะครับแล้วความหมายจากกราฟเนี่ยคือคนละเรื่องกันเลยนะครับแล้วเขาก็ไปเปิดสตรีมมิ่งยิ่งงงหนักเข้าไปอีกนะครับเขาก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมาคุยเคสนี้กันครับก็คือในเคสนี้นะครับก็คือหุ้นที่เขาถามเนี่ยคือหุ้น KJL นะครับซึ่งตัวนี้ผมเอามาอธิบายให้ฟังเป็น case study เพื่อจะพูดถึงนะครับตัวเขาเรียกว่าเหตุผลนะครับที่กราฟมันต่างกันไม่ได้เชียร์ซื้อขายนะครับหรือแนะนำอะไรทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยนะก็คืออันนี้เอากราฟมาศึกษากันนะครับคือในเคสของ KJL เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราดูในโปรแกรม Trading View นะครับเราจะเห็นว่าวันนี้นี่คือแท่งของวันนี้เลยนะครับมันเปิด gap ลงมา เปิด gap ลงมาเยอะมากเลยนะครับเปิด gap ลงมาเฮ้ยถ้าเกิดเป็นหุ้นเนี่ยนะครับสมมติถ้าเราไม่เห็นตอนราคาแท่งเขียวเนี่ยนะครับตอนที่เปิดมาตอนเช้าเนี่ยมันเป็นแท่งอยู่ข้างล่างเลยนะครับดูแลดูน่ากลัวนะเปิด gap ลงนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่า ถ้าเราไปดูในโปรแกรม eFin มันเปิด gap ขึ้นครับ ในโปรแกรม eFin นะครับ eFin Stock Pick Up ของเราเปิด gap ขึ้นซึ่งคนละความหมายครับเพราะถ้าเปิด gap ขึ้นแบบนี้นี่คือสวยเลยนะครับใครเคยดูไลฟ์เรื่อง gap ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยคือสวยเลยนะครับทีนี้ถามว่าแล้วอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคืออย่างนี้ครับ เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยครับถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนั้นมีการนะครับ dilute จากการปันผลเป็นหุ้นนะครับหรือว่า dilute จากเหตุผลใดก็ตามนะครับถ้าเกิดสมมติแจก warrant หรืออะไรก็ตามแล้วมีการ dilute นะครับกราฟใน Trading View นะครับหรือแม้กระทั่งในโปรแกรม Streaming ที่มันสามารถดูกราฟได้นะครับก็คือในบางโบล็กโปรแกรม Streaming มันเปิดกราฟคร่าวๆได้เนาะนะครับใน Trading View ใน Streaming กราฟมันจะยังไม่อัปเดตก็คือมันจะยังไม่เอานะครับการปันผลเป็นหุ้นนะครับมาคำนวณราคา dilute ว่าราคาปัจจุบันมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่ากราฟแท่งเทียนนะครับอย่างสมมุติว่าเราดูใน Trading View เนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นกราฟที่ยังไม่ dilute นะครับอันนี้คือ dilute แล้ว นะครับในขณะที่ใน eFin ครับกราฟทั้งหมดเนี่ยคือเขาปรับให้มันเป็นราคาหลัง dilute เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมเคยอธิบายนะครับเรื่องของการ dilute นะครับก็คือเรื่องของการปันผลเป็นหุ้นอะไรเงี้ยนะครับเคยทำคลิปสั้นเนี่ยมันดีไปแล้วใครไม่เคยดูว่าทำไมมันถึง dilute คำนวณยังไงนะครับก็ไปดูคลิปสั้นอันนั้นหรือใครที่อยู่ในกลุ่มผู้สนับสนุนเพจและใน YouTube นะครับผมเคยอธิบายหน้าเทรดวิธีการเทรดหุ้นที่นะครับเป็นลักษณะของหน้าเทรดหุ้นที่มันเป็น dilute นะครับจากราคานะครับการปันผลเป็นหุ้นอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันมีวิธีเทรดอยู่นะใครอยู่ในกลุ่มผู้สนับสนุนก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับทีนี้เวลาดูครับ ถ้าเราเจอหุ้นที่มันเป็นลักษณะของการปันผลเป็นหุ้นนะครับแล้วมีการ dilute แบบนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้คือ 1 อย่าดูกราฟจาก Trading View 2 นะครับอย่าดูกราฟจาก Streaming นะครับและ 3 ให้ระมัดระวังนะครับถ้าเกิดเราเปิดในโปรแกรม Streaming เนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นตัวนั้นอ่ะมันเป็นสีแดง คือถ้าเกิดใครสังเกตนะครับปกติเวลาราคาหุ้นถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ยนะครับถ้าราคาหุ้นวันนี้มันสูงกว่าเมื่อวานราคาปิดเมื่อวานมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะถ้าราคาปิดนะครับราคาวันนี้มันต่ำกว่าราคาปิดเมื่อวานก็จะเป็นสีแดงนะครับทีนี้ไอ้หุ้นที่มัน dilute ลงมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปมองสตรีมมิ่งคุณจะเห็นมันแดงทุกทีแหละครับแต่ว่าถ้าคุณมองจากกราฟ eFin คุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยนะครับมันสวยในทางเทคนิค นึกออกยังนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราเจอหุ้นที่มันเป็นหุ้นปันผลแล้วมีการ dilute เกิดขึ้นสิ่งที่เราควรทำก็คือเปิดกราฟจากโปรแกรม eFinance นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเทรดเก็งกำไรก็ดูจากกราฟ eFinance นะครับอย่าไปสนสีในโปรแกรมสตรีมมิ่งว่ามันแดงนะครับหรืออย่าไปดูกราฟใน TradingView นะครับซึ่งถามว่าแล้วใน TradingView สุดท้ายมันจะปรับให้ถูกเหมือนใน eFin ไหมปรับครับแต่มันใช้เวลานะครับก็คือบางทีวันรุ่งขึ้นก็ปรับและบางทีก็ใช้เวลา 2-3 วันมันถึงจะปรับนะครับทีนี้เราก็ดูใน eFinance ไปก่อนนะครับหรือถ้าเกิดว่าวันรุ่งขึ้นมันใน TradingView ปรับแล้วก็เทรดไปนะครับดูกราฟใน TradingView ได้เลยนะครับซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ย เท่าที่ผมสังเกตมานะครับเป็นปีๆแล้วเนี่ยก็คือว่าใน eFinance เนี่ยอัปเดตให้เสมอแต่ในโปรแกรมอื่นเนี่ยจะยังอัปเดตวันรุ่งขึ้นหรือไม่ก็อีก 2-3 วันนะครับก็ระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับก็หวังว่าจะตอบคำถามสำหรับหลายๆคนว่าเอ๊ะทำไมมันถึงกราฟมันถึงไม่เหมือนกันได้นะครับนี่คือเหตุผลครับนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมนะครับมาเกาเรื่องไหนในตลาดหุ้นนะครับอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกหรือจะ inbox มาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบหน้าเพจให้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับวันอังคารหน้าเจอกันสวัสดีครับ